ไม่ต้องทำคะแนนสูงอย่างใครเขา จงทำเอาเท่าที่เราจะทำไหว แต่ถ้าอยากทำ TGAT ปังกว่าใคร มาฝึกทำ mock ไว้ไปด้วยกัน น้องๆค่ะ วันนี้พี่คิววี่จาก Mega Study ที่มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ นั่นคือข้อสอบ mock ของ Mega Study ของเรา ข้อสอบ TGAT ลูกมันมีทั้งหมด สองร้อย ข้อ แต่หนูมีเวลาทำแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเท่านั้น ดังนั้นข้อหนึ่งหนูมีเวลาทำไม่ถึง หนึ่ง นาที ถ้าอยู่ๆเราไปเจอข้อสอบจริงเลย เราทำทันไหม เราทำไม่ทันแน่นอนนะนี่คือความสำคัญว่าทำไมหนูจะต้องมาทำข้อสอบ mock กับเราก่อน จะได้ฝึกฝนได้ฝึกเจอข้อสอบได้ฝึกแนวคิดแล้วก็เห็นแนวโจทย์ก่อน หนูจะสามารถเข้าไปทำข้อสอบในวันจริงได้อย่างมั่นใจ และสามารถบริหารเวลาได้ทันแน่นอน ซึ่งข้อสอบ TGAT นั้นมันสำคัญมาก เพราะว่าน้องๆเนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกสนามแล้วก็ทุกรอบของ TCAS เลย ดังนั้นถ้าใครจะอยากจะทำข้อสอบ TGAT วันนี้ Mega Study ของเรามี mock มาให้ถึง สอง ชุดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นชุด หนึ่ง และชุด สอง ซึ่งบอกเลยว่าข้อสอบนี้นะจ๊ะเราได้มีการวิเคราะห์มาจากแนวของข้อสอบจริงใน หนึ่ง สอง สาม ปีที่ผ่านมาสำหรับน้องๆเด็ก หกเก้า โดยเฉพาะถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ อยากจะเก็บคะแนนให้ปังให้ปัวน้องๆสามารถซื้อข้อสอบ mock ของเราได้ผ่านหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ Mega Study ลูก Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop หนูเจอกันได้หมดเลย และเผื่อน้องๆบางคนพี่หาหนูอยากแบบจับเล่มจริงก่อนซื้อได้ไหมได้ลูกมาเจอกันที่ เอ็ม บี เค ชั้นห้าเรามีขายเช่นเดียวกัน และที่สำคัญพี่แอบกระซิบไว้อย่าไปบอกใครนะว่าเรามีโปรโมชั่นให้ด้วย แล้วอย่าพลาดนะ บ๊ายบายจ้า
Study!